คือปั้มน้ำสองอย่างนี้แหละครับอยู่ในเครื่องเดียวกันคือใช้สองระบบ นะครับใช้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็ใช้ทั้ง โซลาร์เซลล์นะครับ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรเดี๋ยวพี่น้องไปดูนะครับ ครับสวัสดีครับ สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อาพี่น้องครับพอดีสุดาฟาร์มได้ใช้ ปั๊มน้ำนะครับโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ห้าแผง แล้วก็ซื้อปั๊มน้ำนะครับขนาดสองนิ้ว นะครับ นี่นะครับท่อขนาดนี้ มาเพื่อใช้ในฟาร์มทีนี้มันประสบปัญหา ก็เลยอยากจะนำเสนอให้พี่น้องที่สนใจเกี่ยวกับปั๊มน้ำนะครับพี่น้องครับ คือปั๊มน้ำสองอย่างนี้แหละครับอยู่ในเครื่องเดียวกันคือใช้สองระบบ นะครับใช้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็ใช้ทั้ง โซลาร์เซลล์นะครับ เวลาเราอยากจะใช้ไฟฟ้าเราก็สับคัทเอาท์นะครับ นี่แหละครับคัทเอาท์ไปที่ไฟฟ้า นะครับ แล้วเวลาเราจะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เราก็สับคัทเอาท์ไปที่โซลาร์เซลล์นะครับพี่น้อง ข้อเสียก็คือระหว่างที่เราสับนะครับ เครื่องก็จะประเมินผล นะครับ ใช้ โน้นใช้นี่นะครับรู้สึกว่าเสียเวลา ผมใช้มาได้สองปีนะครับพี่น้องรู้สึกว่าเครื่องเขา error แล้วก็เสีย นะครับเสียทีนี้ผมก็เลย ยกทั้งปั๊มน้ำนะครับพี่น้อง ยกทั้ง กล่องควบคุมนี่แหละครับ ไปให้ช่างเขาดูนะครับ ตอนนี้เขาก็ซ่อมให้ แล้วเขาว่า มันไหม้นะครับคือระบบ ระบบที่จะ โยงไปที่โซลาร์เซลล์โยงไปที่ไฟฟ้านะครับมันไหม้เขา ว่า ให้ใช้กล่องใหม่ผมซื้อกล่องใหม่มานะครับ หกพันห้าร้อย นะครับ ก่อนที่ผมซื้อมากับเครื่องนี้ สี่พัน ตอนนี้มันขึ้นเป็น หกพันห้าร้อย ตอนนี้ผมก็เลยไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับพี่น้องไม่ใช้ไฟฟ้าใช้แต่โซลาร์เซลล์อย่างเดียว ปรากฏว่าได้ผลนะครับคำว่าได้ผลหมายความว่าตื่นเช้ามานะครับตอนนี้ผมก็ตื่นมาหกโมงนะครับผมก็เปิด ใช้เลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องมาดูนะครับนี่แหละครับพี่น้อง ผมมาเปิดใช้แล้วตัวเลขใน control มันขึ้นดีมากนะครับพี่น้อง ขนาดไฟอ่อนๆนะครับก็ใช้ได้ ตอนนี้ผมเปิดลงที่สระน้ำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูปลายน้ำที่มันไหลนะครับ ก่อนไปดูเดี๋ยวดู บาดาลที่ผมเจาะก่อนนะครับใกล้ๆนี่เองครับ นี่แหละครับพี่น้องน้ำบาดาลที่ผมเจาะนะครับก็ลึกประมาณสามสิบเมตร ใช้ใช้ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่แห้งนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ ไหลดีนะครับพอดีเอาไปดูฝั่งโน้นนะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้ ส่วนข้างบนเป็นบ้านสวนนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องดู พี่น้องเช้าหกโมงนะครับตอนนี้แต่น้ำเขาก็มาเป็นช่วงๆนะครับผมเปิดลงในสระ นะครับ นี่แหละครับข้อดีข้อเสียนะครับในการใช้ ปั๊มโซลาร์เซลล์ นะครับกับไฟฟ้านะครับพี่น้อง นี่ผมหันมาใช้ โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ นี่แหละครับพี่น้องก็ดูเขาไหลขนาดตอนเช้านะครับ มันก็มีกระชากบ้างนะครับไฟ ก็จาก ช่องสุดาฟาร์มนะครับ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ